คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ถ้าหากคืนนี้มีเพื่อนคนหนึ่งมาหาคุณผู้ฟัง แล้วเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้เขารู้สึกหดหู่และไม่มีความสุขเลย ไม่อยากคุยหรือทำอะไรร่วมกับใครเลย กลัวผิดพลาดไปหมด รู้สึกไม่ดีพอ ไม่เห็นว่าจะทำอะไรได้สำเร็จสักอย่าง เห็นคนอื่นๆแล้วรู้สึกเทียบเขาไม่ได้เลย ฉันนี่มันไร้ค่าจริงๆ แล้วคุณผู้ฟังจะตอบสนองต่อเพื่อนคนนี้ของคุณยังไงครับ ในเมื่อเพื่อนของคุณคนนี้ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าผู้ฟังยังคิดไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ เพราะในคืนนี้เราได้รับความอนุเคราะห์บทความดีๆจากพี่ดุยศาสนาจารย์สมเกียรติลิมปนาภิรักษ์ที่จะมาร่วมแนะนำแนวทางที่จะช่วยทำให้คืนนี้เพื่อนๆของพวกเราจะได้นอนหลับฝันดีและตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นและมีความมั่นใจรวมถึงมีความสุขได้มากขึ้นด้วยครับ ถ้าพี่ดุยกำลังฟังอยู่ ผมและทีมงานรวมทั้งผู้ฟังทางบ้านขอขอบพระคุณพี่ดุยมากเลยนะครับที่ได้มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเราทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ จากที่ได้ถามไปในตอนแรกนะครับ เมื่อเพื่อนของเรากำลังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะมีวิธีให้กำลังใจหรือตอบสนองเขายังไงบ้าง สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือบอกเขาให้หยุดการเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ จะมีหลายคนที่บอกถึงหลากหลายวิธีที่จะทำให้คุณนอนหลับสบายในคืนนี้ยกเว้นการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นครับ เพราะนี่เป็นวิธีหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับหรือถ้าหลับก็หลับอย่างไม่มีความสุขแน่นอน ถ้าเราอยากมีความสุขสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือหยุดการเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะแต่ละบุคคลมีบริบทภูมิหลังที่ต่างกันครับ และภาพสำเร็จของแต่ละคนที่เราเห็นอยู่เราเองก็ไม่รู้ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คนนั้นต้องผ่านอะไรมาบ้างจริงไหมครับ ไม่มีใครเอาปลาไปเปรียบเทียบกับลิงเราจะว่าบอกกับลิงยังไงถ้าวันหนึ่งมันนั่งร้องไห้เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีเท่ากับปลาเพราะหายใจในน้ำไม่ได้ เราคงต้องตั้งคำถามดีๆให้กับลิงว่า แล้วเจ้าลิงมีอะไรที่เจ้าทำได้และภูมิใจที่ทำได้บ้าง เราคงตอบคำถามนี้แทนลิงไม่ได้ก็ขอเดาคำตอบเป็นว่าฉันปีนต้นไม้ได้ทั้งสูงและรวดเร็วและชอบที่ฉันเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องบอกกับมันว่า เธอเก่งมากเลยนะตัวเอง สิ่งถัดมาบอกเพื่อนคนนั้นว่า ให้ยอมรับและตระหนักรู้ตนเองครับ ให้ยอมรับว่ามีตัวเขาคนเดียวในโลก แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อว่ามีพระผู้สร้าง คุณก็รู้ดีว่าแม้แต่คู่แฝดจากไข่ใบเดียวกัน ก็ย่อมไม่เหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้น ในเมื่อเราเชื่อว่ามีพระผู้สร้าง พระองค์มีจินตนา มีพระปัญญา และมีพระประสงค์ในการสร้างทุกสรรพสิ่ง รวมถึงมนุษย์แต่ละคนที่แตกต่างกัน ซึ่งความแตกต่างกันของแต่ละบุคคลเป็นคุณค่าของคนคนนั้น ยังไงก็ตาม มีความจริงเกี่ยวกับที่มาของคุณค่าของตนเองในแต่ละบุคคลซึ่งเหมือนกันก็คือ มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าอยู่ที่แก่นแท้ของการถูกสร้างให้มีความเหมือนพระผู้สร้าง คือความดีงามทั้งหลายในชีวิต พระผู้สร้างตรัสว่าเจ้าเป็นบุตรที่รักของเรา เราพอใจเจ้ามาก ไม่ว่าบางคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ตาม จงบอกกับเขาว่าที่จริงเธอเก่งมากนะ ตัวเอง สิ่งสุดท้ายบอกเพื่อนคนนั้นว่า ให้ชื่นชมและขอบคุณตนเอง การชื่นชมตนเองไม่ได้เป็นการยกย่องตนเองเหนือคนอื่น เพราะมันเป็นการยอมรับรู้บ้างว่าตนเองได้ทำอะไรดีๆไปบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ชื่นชมในความกล้าหาญของตนเอง ที่กล้าที่จะมาระบายความรู้สึกไม่เห็นคุณค่าของตนเองให้กับเพื่อนฟัง หรือขอบคุณตนเองที่คอยเตือนคอยดูแลจิตใจของตนเอง และพยายามหาวิธีในการแก้ไขป้องกัน เมื่อพบว่าตนเองไม่เห็นคุณค่าตนเอง เป็นต้น หรืออย่างน้อยก็ขอบคุณตนเองที่เป็นเพื่อนของตัวเอง ที่ยินดีรับฟังความรู้สึกของตนเองที่กำลังรู้สึกไม่เห็นคุณค่าของตนเอง และช่วยเหลือให้ได้รับการผ่อนคลายบรรเทา และยังยินดีที่กล่าวกับตัวเองว่า เธอเก่งมากนะ ตัวเอง คืนนี้อยากชวนผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังเสียงนี้อยู่ ให้ขอบพระคุณพระผู้ทรงสร้างที่สร้างให้เราเป็นเราที่ดีและต่างจากคนอื่นในความเป็นเราที่ถูกสร้าง และขอบพระคุณพระผู้สร้างที่สร้างให้เราทุกคนเป็นเราที่เหมือนพระองค์ อยากให้เราพูดออกเสียงเบาๆ พร้อมกับลูบศีรษะหรือตบไหล่ตนเอง และพูดกับตนเองว่า จบวันแล้ว เธอเก่งมากนะ ตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ต่อไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วย และอย่าลืมทำตามที่พี่ดุยบอกนะครับ กล่าวกับตัวเองว่า จบวันแล้ว เธอเก่งมากนะ ตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพรผู้ฟังทุกท่านในคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ